คุณเชื่อไหมว่าเมืองในอนาคตจะไม่มีถนนเลยแม้แต่เส้นเดียว นี่ไม่ใช่นิยายไซไฟ แต่เป็นโปรเจกต์จริงที่กำลังเกิดขึ้นกลางทะเลทราย นี่คือ The Line เมืองแนวตั้งสุดล้ำในประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่จะมีความยาวถึง 170 กิโลเมตร แต่กว้างเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้น และมีความสูงถึง 500 เมตร ไม่มีถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีมลพิษ เพราะเมืองนี้ใช้ระบบขนส่งใต้ดิน และพลังงานสะอาด 100% The Line ถูกออกแบบให้คนสามารถเดินทางถึงทุกที่ภายใน 5 นาที และระบบไฟฟ้าใต้ดินความเร็วสูง จะพาคุณจากต้นทางถึงปลายทางภายใน 20 นาที ใช้ระบบ AI ในการควบคุมเมือง มีแหล่งผลิตอาหารในตัว รองรับประชากรได้ถึง 9 ล้านคน การก่อสร้างเริ่มขึ้นแล้ว โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนีโอม เมกะโปรเจกต์ของเจ้าชาย มูฮัมหมัด บินซาลมาน ที่ตั้งเป้าจะเปลี่ยนเศรษฐกิจของประเทศ จากน้ำมันเป็นเทคโนโลยี อนาคตที่เคยมีแต่ในภาพยนตร์กำลังถูกสร้างขึ้นจริงกลางทะเลทราย คุณคิดว่าอยู่ในเมืองแบบนี้จะรู้สึกอึดอัดไหม หรือจะสะดวกสบาย ลองคอมเมนต์มาดูครับ